มีข่าวว่าพี่บอยตามจีบเราพี่เต้ยนี้จริงเป็นยังไงครับ
ไม่ เป็นความจริงเลยค่ะ ร่วมงานกันเฉยๆค่ะ พี่บอยกับเต้ยเป็นแบบ พี่น้องที่สนิทกันค่ะ อยู่ที่กองเราก็แบบเล่นๆกันจริงๆ พี่บอยก็เล่นแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อันนี้สนิทถึงขั้นไหนมีแบบไลน์ส่วนตัวหรืออะไรคุยกันไหมครับ
ไม่ได้มีแบบคุยกันอะไรมากมายค่ะ แต่ว่าจะมีแบบส่งคลิปตลกๆให้ดูกันเฉยๆมีพี่แมทอีกคนนึงด้วยค่ะ แมทภีรนีย์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกันเล่นๆขำๆมากกว่าค่ะ
มีท่าทีมาจีบ
อะไรนะคะ
มีท่าทีมาจีบบ้างไหมคะ
ไม่มีท่าทีมาจีบค่ะ คุยกันขำๆสนุกๆ
แล้วข่าวนี้กังวลไหมคะว่าคนที่เขาบอยเขาคุยอยู่ด้วยจะเข้าใจผิดไหมเออ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคงไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าเราก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องค่ะ อยู่ที่กองเราก็เล่นกันค่ะ คือเวลาไปทำงานกับพี่บอยทุกครั้งก็ดีใจที่ได้เจอเขาค่ะ เพราะว่าคือแบบทำงานกับเขาก็สนุกค่ะ
หรือเพราะว่าความสนิทคนมาเลยตีความไปว่าเขาอยากจะรู้จักอยากจะมาจีบเราอะไรเงี้ยด้วยความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับเต้ยกับพี่บอยก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ เป็นพี่น้องกัน
มีคุยข่าวนี้กับพี่บอยบ้างไหมคะ
มีค่ะ วันนั้นเจอพี่บอยก็เออเองเนี่ยมีข่าวมานะอะไรอย่างเงี้ยก็รับรู้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขำๆกันมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
แสดงว่าเราก็ได้คุยกันเรื่องข่าวนี้ด้วย
ค่ะคุยค่ะ
เออ
คิดว่าไม่น่าจะมีใครเข้าใจผิดนะคะ คือที่กองละครเองหรือว่าแบบพี่ๆหรือเพื่อนๆที่เรารู้จักกันในวงการอย่างเงี้ย ก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าพี่บอยก็จะแบบสนุกเล่นขำๆแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีอะไร
โดนจับตามองแบบนี้ทำให้เรากลัวไหมคะว่าไม่กล้าจะเข้าใกล้พี่บอยอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวค่ะ ก็ยังเล่นกันได้คุยกันได้เพราะต้องทำงานด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ถ่ายละครด้วยกันก็ยังถ่ายอยู่ค่ะ
แต่วันนี้กลับไปจะมีคุยกับพี่บอยไหมคะ
เออว่าสื่อสาร
มีข่าว
คงไม่มีค่ะ แต่ถ้าได้เจอกันก็อาจจะแบบเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้มีสัมภาษณ์นะอะไรแบบนี้
แต่อย่างพี่บอยสกลสเปคแบบเป็นหนุ่มที่เล่นเกรียนๆนี้ก็เราจะชอบไหมครับ
จริง ๆ มันก็ตั้งแต่แรก ๆที่เจอก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วอะค่ะก็ไม่คงไม่ได้แบบไปถึงการเป็นคงเป็นแฟนอะไรคงไม่ใช่อะค่ะ
แสดงว่าโอกาสสำหรับพี่บอยคือไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ
ถ้าอยู่เขาแบบเกิดเปลี่ยนใจอยากจะจีบเต้ยทำไงคะ
เออ
ไม่น่านะคะ <laughs>
เพราะว่าเรามั่นใจใช่ไหมว่ายังไงความบอยคงไม่มาจีบเราเอาพี่พูดถึงถ้าถามอย่างเงี้ย
อันนี้คือตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรจริง ๆ ค่ะ ก็คือเป็นพี่น้องกันแบบจริง ๆ เลยค่ะ คุยกันแบบเล่นๆขำๆคุยกันเรื่องตลกตลกๆแบบดูคลิปฮาๆก็เอามาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีแบบคุยกันนอกรอบหรืออะไรค่ะ
มีกิมมุกแบบเชิงหยอดอะไรอย่างนี้เราไหม
ไม่มีค่ะไม่หยอดค่ะ
เป็นเพราะว่าตอนนี้เราเองก็ยังปิดอยู่หรือเปล่า
ปิดอยู่ไหมเหรอคะก็คงอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ทำงานไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ได้แบบไปโฟกัสอะไรเรื่องแบบนี้มากกว่า
อเล็กเองเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเขามั่นใจว่าเรายังไม่เปิดใจตอนนี้แน่นอน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็ทำแต่งานค่ะทำแต่งานก็ยังไม่ได้แบบคิดอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าอยากเจอเรา
อ๋อค่ะค่ะ ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะนานแล้วเหมือนกันค่ะ
อย่างนี้จะมีโทรคุยนัดเจอกันอะไรยังไงไหม
จริงๆคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ เรื่องงานเรื่องอะไรก็มีแบบอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีนัดเจอกันไหมไหมคะ
ทุกวันนี้
ก็เดี๋ยวมีต้องไปทำงาน EC ด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ก็คงได้เจอกัน
เดี๋ยวนะกับอเล็กอย่างเงี้ยทุกวันนี้แฟนคลับยังมีแบบอยากให้เรากลับมาคุยอะไรอย่างงี้อยู่ไหมอ่ะเออ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้แบบลงรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ถ้าก็ขอบคุณที่แบบเชียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ดีแล้วค่ะ
จะไม่มีโอกาสกลับไป return กันอีก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อยู่แล้วว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอเล็กเองเขาบอกว่าเป็นห่วงเราอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ก็เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าเราก็สนิทกันมานานเนาะ แล้วก็ยังสนิทกันต่อไปค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไป ก็มีอะไรก็คุยกันเป็นห่วงกันอยู่แล้วค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังโทรปรึกษากันได้
ค่ะ โทรปรึกษากันได้ค่ะ